เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เอาละวันนี้เกมอัปเดตนะครับโอ้โหผมนี่เข้ามาเวลาเย็นมากๆนะครับน่าจะได้ลงวันต่อไปแน่นอน เขาแจกอันนี้นะครับแบบ background ดั้งเดิมแล้วก็แจกค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่ง ได้เยอะนะ เอ๊ะตรงไหนวะอ๋อนี่ โอ้เขาเอาออกหมดเลยนี่หว่าโหกูสาตั้งไว้มันเปลี่ยนตรงไหนนะลืมละ ไม่ อันนี้ใส่ตัวละครไม่ใช่ตอนแรกผมจำได้ว่าเราเปลี่ยนปกได้นะ ตรงชุดนี่เขาแจก defeat background นะครับ default defeat อะไรกูเนี่ยไอ้ background เนี่ย background ดั้งเดิมนะครับ ทำไมนี้ไม่แจกวะมันเป็น cutscene ตอนเริ่มนะเนี่ย อันนี้กูก็ไม่ได้ Goddess D World อันนี้แล้วกัน อันนี้ยังไม่ได้นะ Vesperton ยังไม่เปลี่ยนช่างแม่งโอเค มา แล้วก็วันนี้มีภารกิจสำคัญก็คือ Sky Break นะครับเปิดซีซั่น3ไปที่เรียบร้อย แรงยังไม่มีนะครับซึ่งกูว่าแม่น่าจะมีแล้วแรงอันดับหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไว โอ้โหหัวใจครบทุกอันนะครับสุดยอดแห่งความไวใครอยู่เนี่ย เจ้าของเกมปะเนี่ย โอ้โห UR ทุกตัวไอ้แซ่ โอ้โหของ T4 โจมตี ของตรงเซตวะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ตรงเซตนี่หว่า แต่เขาอ่านโจมตีให้อย่างเดียวเลย โอ้โหแรง5เวล30โอเคสู้ไม่ได้สัตว์โอ้โหของประจำตัว นี่มันสายเปย์นี่หว่า โอ้โหเราสายฟรีทำได้แต่นั่งมอง เรามาดูคนที่2นะครับโอ้โห มาดูตัวใหม่แล้วกัน โอ้ของประจำตัวแรง5โอ้แต่ใส่ของฟ้าอยู่โอเค อ๋อของตันโอเคพอเข้าใจ มา ก่อนจะไปเดี๋ยวเรา resist ก่อนละกันเอ้ยไม่ใช่ เรามาลอง very hard ดู เดี๋ยวเขาไม่เปลี่ยนภาษาให้ผมหรอวะ ใช้ธาตุไม้นะครับแล้วก็ recommend level 55ธาตุไม้เหรอ อันนี้ HP พี่ใส่ให้หมอแล้วกันเพราะหมอ บางแล้วเกิน โจมตีแล้วก็ใส่ หน้ากากใส่ให้ตัวนี้ รู้สึกม้ายังไม่มีของป้องกันนะที่มีในตัวตอนนี้นะอันนี้อะไรอะ หลบหลีก ไป let's go โหคือทีมผม 41,000 ทีมเขาแม่งเท่าไหร่วะ4เอ๊ะ มันก็ต้องประมาณ เกือบแสนวะ ทุกคนมาเราจะมาลองระดับความยากระดับ hard เอ้ย very hard ดิ hard เราผ่านไปแล้วเนาะผมไม่ได้อัดให้ดู ถ้ามันง่ายเกินเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่เจอด่านยากแล้วกันครับ โอ้ยกระตุก ไอ้เหี้ยเปิดมากูกระตุกเลยเหรอวะ โอ้โหแต่หน้าจออาจไม่กระตุกนะแต่เกมผมกระตุกว่ะ โอ้ก็ เขาเปลี่ยนหลอดเลือดปะตอนแรกมันเป็นขีดนะตอนนี้เป็นจุดละดูสังเกตดีๆไอ้ตรงหลอดเลือด มันเป็นจุดเว้ยไม่ใช่เป็นขีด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 แล้ว แต่ผมว่าเป็นขีดอะดูง่ายมากเลยนะ มันดูแบบดูเลือดเยอะถ้าแบบนี้มันดูเลือดน้อยเนาะ ไม่ดูดิตายง่ายเกินอะ โอ้ เวทมูลผมมี3หลอดโอ้ยเหี้ยหมอมีเป็นเบื่อ โอ้โหหมอเลือดเยอะสุดเลย แต่ก็สมละเพราะว่าหมอนี่จำเป็น เดี๋ยวทุกคนยังง่ายอยู่เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่มันยากเลยแล้วกันนะ บายเร่งเวลา โอเคทุกคนมาต่อไปด่าน Nightmare อันนี้คือผมเตรียมใจไว้ละมันไม่น่าจะผ่านละ Nightmare มันยากกว่า Nightmare เดี๋ยวลองดู แต่ Nightmare นี่คือผมจำได้ผมไม่เคยผ่านสักรอบเดียว รอบที่แล้วตอนที่ น่าจะผ่าน wave แรกได้นะแต่ wave 2น่าจะตายนะตอนอีเวนต์คริสต์มาส ตอนอีเวนต์สิ้นปี ถ้าจำไม่ผิดนะ คือตัวเขามันเวล60ไงเพราะฉะนั้นตัวฝั่งเราต้องควรจะเป็น UR เกือบทั้งหมดได้แล้ว ต้องเป็น UR ที่มีดาว ให้พลังโจมตีตัวละครมันเยอะขึ้นหรือไม่ก็ใส่เซตที่มันตรงกับตัวละคร โอเคดูทรงแล้วคลิปนี้เกิน10 นาทีแน่นอนนะครับ มาชั้น2โอ้โหชั้น2เป็นตัวละครทุกตัว เอาหมอก่อนสุดยอด ฉลาดมาก ตัวอะไรอ่ะ อ๋อไม่โดนอะไรนึกว่าโดนอะไรสักอย่างมาตัวนี้โดนโอ้โหแรงจัดเจ้ เรียบร้อยหมอตายไม่มีคนฮิว ทำหน้าที่ก่อนจะโดนตียัด ติด เฮ้ยมันแจก ใบทุกตัว โอ้โหเอาตายเลยมันโกงขนาดนี้เลยวะ ติดสัญลักษณ์ตาย ตายปะผมว่าตาย โดนตีตุ๊บตับตาย โอ้ยไม่ติดใบว่ะโอเคโอ้แต่ผมเสียตัว damage ไปหนึ่งตัวไม่มีตัว heal ด้วย ไม่มีตัวแทงหนึ่งตัวรอดวะตัวติดใบหนึ่งตาไอ้เหี้ยตายหาละ โอ้โหแรงจ้า โอ้โหคิมสันมาเมอร์คิวริสมันโหดโอ้โหโหดจัด เออ ไอ้เหี้ยแรงชิบเป่ง โอเคครับตามที่คาดนะว่าเราผ่านไม่ได้นะครับสำหรับ อะไรวะ EX1 เอ้ย Nightmare แต่ผมยังไม่มีของดีๆไงโหได้3ใบเลยนะ3ด่านก็9ใบอ่ะ ไม่พอไม่ไหวไม่ไหวยากเกิน เดี๋ยว rush ก่อน อู้เดี๋ยวนี้มีกด max กด min ได้นะครับโอเค ถือว่าอัปเดตครั้งนี้โอเคนะครับ โอเคเลยโอเคเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากกดบวกทีละนิดทีละนิดไงมันน่ารำคาญนะ โอเคทุกคน อุ้ยเอ้ามึงจะหลบหมุนเลย2รอบวะ เน็ตผมกากเหรอ ไอ้เหี้ยหมุน3รอบไอ้สัส เฮ้ยเน็ตก็เน็ตผมก็ไม่ได้ อ้าว เฮ้ยมันเน็ตกากจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวกดผิดกดผิด ไอ้เหี้ยมึงหมุน4รอบ เดี๋ยวทำไมเน็ตกาก เฮ้ยโอ้โหมึงหมุน5รอบเข้าไปแล้ว นะเดี๋ยวทำไมวะ เน็ตเเลย
2,000 years later.
โอเคทุกคนผมกลับมาละโอ้โหเมื่อกี้สรุปก็คือมันเป็นที่เกมแหละเน็ตผมมันปกตินะครับโอเค ไอ้เหี้ยหมุนประมาณ10ล้านรอบได้เอาซะผมหัวหมุนตามเลยแม่งเอ้ย ตกใจหมดนึกว่าเน็ตมีปัญหานะครับไม่ใช่นะ โอเค เดี๋ยวต่อมาเราก็เรียกว่าไง เดี๋ยวผมจะไปลง tower นะครับเพื่อ ผมจะอยากรู้ว่าตัวเองจะไปถึงขั้นที่เท่าไหร่กันแน่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่น rush ต่อ เดี๋ยวเขาคำนวณให้เสร็จสรรพเลยนะว่าได้กี่ตาโอเคเลย ไม่ต้องมานั่งคิดละเครียดปวดมอง เขาตันที่40,000แต้มนะผมมี28,000ก็อีกนานอ่ะ ถึงอันเนี้ยก็คือตันนะครับ จริงผมอยากลองอัพ UR สักตัวนะแต่ว่าการอัพ UR แม่งใช้เยอะว่ะ มันเยอะเกิน โอเคมาทุกคน ก็ช่วงนี้เนี่ย ตู้จะเปลี่ยนอีกทีก็นู่นเลยนะ เดือนหนึ่งอ่ะ ก็ใครที่อดทนเก็บเพชรได้ก็ผมว่าดีนะครับ ส่วนใครที่อดไม่ได้ก็กดซะนะครับ มันจะได้ไม่ลำบาก คือตัวละครมันแล้วแต่คุณจะปั้นไงคุณชอบชุดไหนก็ปั้นชุดนั้นครับ แต่มันก็มีชุดที่โอเคอยู่นะ มิสเบอร์แต่ผมก็ไม่ได้ปั้นต่อนะ เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ เพราะ ไอชุดสวมใส่ยังไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปไต่ tower นะ tower ใหม่ชั้น tower season 3เพชรรวมก็ประมาณ50 มี100กี่ครั้งวะ 3 4 5 6 7 3 5 5 อัน 5 อันหนึ่งเอ้ย โอ้ช่างแม่งเหี้ยมานั่งคิด โอเคเดี๋ยวจะมานั่งรับ reward แล้วกัน อยากรู้ว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะ ไปเริ่มชั้น1 let's go อันนี้ผมจะไปยาวนะ ไปยาวแบบไม่หยุดเลย item ก็ใส่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวคละกันหน่อยดิ อยากได้น้ำด้วยวะ โอเค อยากได้น้ำไฟ ต้องเอาตัวโจมตีคนละสายกัน เพราะไม่งั้นมันจะปนกัน เอาแบบนี้ ส่วนหมอเนี่ยต้องเอาเลือดให้อย่างเดียว เพราะว่าหมอ กากมากผมแนะนำไปแล้วนะว่าชั้นข้างล่างนะครับ จะเป็นชั้นที่โหดกว่าชั้นข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นจัดชั้นข้างล่างโหดๆนะครับ แล้วก็ let's go ครับผม นี่ผมจะปล่อยยาวแล้วนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าชั้นแรกจะใช้เวลาแค่ไหน พอชั้นแรกเสร็จปุ๊บผมจะเร่งคลิปอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมนะครับ โอ้เดี๋ยวชั้นแรกมีเวฟเดียวไอ้สัตว์โอ้โหโดนซัดตายเป็นเบื่อ โอเคผมจะ next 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 เรื่อยๆนะ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้ stamina เนาะเราก็กดไปเรื่อยๆเลย เราจะดูว่าผมจะไปได้สุดชั้นไหนนะครับ ไปเร่งคลิป let's go โอ้โห โอเคครับทุกคน มาเรากลับมาละ ผมจบได้ที่ด่าน 33 นะครับ ไม่สามารถไปต่อได้ละ โอ้โห แม่งโคตรนาน บอกตัวแม่งนานมาก โอ้โห นี่คือคลิปที่อัดมา 1 ชั่วโมงนะครับ เป็น คลิปแรกของ Rise of Eros ที่อัดมา 1 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ คือผมก็ นะ นี่ในช่วงกลางคืนละ โอเค ไม่อยากใช้เสียงดังนะครับ เดี๋ยวรบกวนคนอื่น ได้เพชรไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้มีประมาณ 1,600 นะครับ เดี๋ยวรับ reward อีก reward นี่น่าจะตัดเลยหรือเปล่า ใช่ ตัดเลยนะครับ โอเค กดเคลมครับ โอ้ย โอ้โห เพชรที่แบบ เหลืองอร่ามอ่ะ โอ้โห ขวดน้ำยาเบื่อ โอ้โห รวยแล้วกูรวยแล้ว 5 8 5 40 โอ้ อันนี้ได้ 400 เพชรนะครับ 8 5 40 ได้ 800 ดิ ได้ 800 เพชรนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับ tower นะครับ ไปเคลียร์ลงวันเดียวเสร็จ โอ้โห โอ้ ตอนแรกเพชรผมมี 1,200 ได้ป่ะ 1,400 นี่แหละ เพราะว่ามันสุ่ม 1 ครั้งไม่ได้นะ ผมจำได้นะ ไอ้สุ่ม 10 โลไม่ได้ โอเค ในที่สุดก็เสร็จนะครับ มีตัวธรรมดาอยู่ จะลองสุ่มแล้วกันนะ ตัวธรรมดามันเป็นตู้ถาวรอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรกับตู้ธรรมดา มาถึงก็ summon เลย 21 ใบนะครับ ตู้ธรรมดามันไม่มี limit อยู่แล้วเนาะ ตู้วุฒนี้ผมบอกเลยว่าอย่าสุ่มนะ เพราะว่ามัน คือเรื่องไงถ้าคุณใช้อันเนี้ยเป็นขั้น1อ่ะ มันไม่เท่าขั้นบวก5นะ ถึงมันจะเป็น SSR ก็เหอะ ไม่เท่าขั้น R บวก5ด้วยซ้ำอ่ะ อาวุธนะ เดี๋ยวว่ามันจะได้ตรง skill ติดตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม คุณจะได้ stack ดีโวเพิ่ม1 stack ทันทีที่ใช้ skill นะครับ ก็โอเค ก็อีกอันหนึ่งกดดูได้เลยนี่มา ก็เหมือนกันนะ stat เหมือนกัน แล้วก็ บวกสิ่งที่ต้องการนะครับ ก็บวก attack นะ นี่บวก attack แล้วก็บวก defense นะ ต้องขัด5นะครับ เนี่ย พูดว่าขัด5แล้วกัน พูดแบบเกนชิน ต้องขัด5ถึงจะบวก30เวลได้ โอเค เปิดตู้ธรรมดาครับ เพื่อเอาตัวละคร ดาบนี่ผมมีแล้วนะ เอ้ย เป็นดาบสีม่วงนะ ไม่ใช่ดาบสีเหลือง นะ กดเลยตู้ธรรมดามันไม่มี ไอ้นี่อยู่แล้วนะ แต่มันมีการันตีนะ นี่ โอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าเน็ตกูกาก ผมไม่รอหมุนละ เอาสักรอบแล้วกันนะให้มันหมุนสักรอบ ไม่หมุนเลยเดี๋ยวมันไม่ขลังไม่ขลัง โอเคขาวผมเกลือ เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ SSR นะครับ ตอนนี้ผมอัพเป็น SR แล้วนะครับ โอเคสุ่มอีก10ใบไปเลย อันนี้ผมใจปั้มสุ่มแม่ง2รอบเลย สุ่มตู้ธรรมดานะ ตู้ใหญ่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน โอเค อ่ะ11ใบสุ่มไป1รอบ ตู้ธรรมดานี่ไม่ต้องคิดครับสุ่มๆไปเลยเพราะว่ามัน เรียกว่าไงมันไม่มีอะไรกำหนดนะ ตัว limited มันก็เขียนไว้หน้าตู้นะ3ตัวอาจจะมีตัวอื่นนอกจากนั้นด้วยนะครับ ก็ตามนั้นเนาะ แมป ออกมาเป็น โอ้โหอันนี้ไม่มีสีเหี้ยอะไรเลยนะครับโอ้โหเกลือกว่าเดิมอีก อันนี้นี่แล้ว อ๋อ แม่นยำ โอเค น่าจะเท่านี้เลยเนาะ สำหรับ part นี้โอ้โหแม่งนานว่ะ ตัวมี6ใบ กดเลยดีวะ ถ้าผมมีตั๋ว4ใบนี่ก็คือโอเคเลยนะ <laughs> ตั๋ว4ใบนี่ก็แบบซื้อโคตรดิซึนี้เลยอะ เดี๋ยวนะ ใช้ตังค์แป๊บ ตั๋ว4ใบอะผมแลกไปแล้วดิตั๋ว ไม่มีให้แลกแล้วตั๋ว เนี่ยแลกไปแล้ว อันนี้ก็แลกหมดแล้วนะ ส่วนนี้ไม่แลกนะแพงไอ้เหี้ย ผมแนะนำว่าแลกเงินดีกว่านะครับเนี่ยแลกเงินเหี้ยใช้เยอะแน่นอน เดี๋ยวไม่ต้องมานั่งกดคลิกติ๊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 กไอ้เหี้ยเมื่อยมือ อยากแลกอาวุธสักครั้งนะแต่ว่า มันแพงกว่าอาวุธ150อ่ะโอ้โหแลกทองนี่คือผมรวยเลยอ่ะบอกเลย จะไม่คุ้มว่ะแลกทอง ตัว20ใบ12 10ใบก็120เข้าไปละ สุ่มสักครั้งดีว่าสุ่มธรรมดานะสุ่มแบบ ไอ้สุ่มตู้ limited อ่ะ มีตั้ง1,400ตู้หน้าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ สักครั้งไหม6ใบ4อันเท่าไหร่วะ มันคิดเท่าไหร่ โอ้ 3,000 เลยเหรอ 3,400 หายไป800 4ใบอะเนาะ แต่ผมก็ไม่สามารถผ่านไอ้นี่ได้ ด่าน super hard ไอ้เหี้ย nightmare ของมึงอะไอ้เหี้ยยากเกิน แล้วตั๋วก็คือไม่มีแล้วนะ ตั๋วข้างล่างไม่มีแล้วนะครับ หมดสิทธิ์ตั๋วละ เนี่ย ถึงแค่เนี้ย มันมีตั๋วให้5ใบเป็นของขวัญนะครับ ของขวัญปลอบใจ โอ้โห สุ่มสักครั้งแล้วกันนะ ไหนๆก็มาละ 93 มันตันเท่าไหร่นะ 150 เอา 100 อ๋อ เปลี่ยนเป็น100แล้วเหรอ ตอนแรกเป็น150 โอเค แสดงว่ามัน ถ้าได้ SSR คือรีโหลนะ โอเค สุ่มต่อเลย ที่ใครจะเก็บไว้ใช้ตัวอื่น ตัวหน้าจะเข้ามาก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้อะตัวอะไร อาจจะเป็นสกินน้องฟินิกซ์นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เรารอหมุน3รอบ มาไหม โอ้โห ขาวจั๊วะ โอ้โห กัดฟันเลย กัดฟันเลย มีเกลือไปไหนวะ โอเคครับทุกคน part นี้ก็ มีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะละ เดี๋ยวเช็คของ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้าย วันนี้เต็มหรือยัง น่าจะเต็มแล้วนะ เหลือ อันนี้อยู่ได้7วันนะครับ จำไว้เนี่ย เขาจะเขียนบอกนะไหนอยู่ได้กี่วัน อันนี้น่าจะอยู่ได้2อาทิตย์ด้วย 14 วัน อันนี้อยู่ได้1เดือน โอเค ประมาณนี้แหละครับ ไม่น่ามีอะไรละ ดูในตัวดิ มีอะไร จะได้ว่าเราได้อะไรมาใหม่บ้างนะ ผมแนะนำว่าถ้าได้อะไรมาก็ไอ้นี่ไปเลยนะ เพิ่มขั้นไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว ยังไงมันก็ต้องมานั่งเอาเวลอยู่ดีอ่ะ อันไหน อันนี้ได้ก็อันนั้นเลย แต่บางอันก็เวลตาแล้วนะเนี่ย <laughs> แปลกดีเว้ย อันนี้มี3อันนะ โอ้ย เยอะจัด โอเค เดี๋ยวอะไรอีก เอ๊ะ อันนี้ผมเต็มยังวะ มงกุฎอะ มงกุฎน้ำ มงกุฎน้ำมี2ขั้น ผมจำได้ มันมีขั้นเดียวนี่หว่า แต่เวล2 2ขั้นละ โอเค เดี๋ยวดูอันอื่นสิ ปืนธาตุหิน นี่ไง นี่ปืนด้านหินขาดอันเดียวนะครับเลเวล4อะไรอีกวะ อะไรอีกวะ ไม่มีอะไรละหมดละโอเค เกียร์นะครับเกียร์ เนี่ยมันมีแต่เซต stat อะเซต stat ก็คือเซตคี dam นะครับ เอ้ยเซตครัดดิเป็นเซตคี dam เซต stat ก็คือเซตเกียร์อะไรวะ เซตที่ทำให้เราตีแม่นขึ้นนะ ตอนนี้ผมอยากโละ tier 1กับ tier 2ทิ้งนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วต้องขายทิ้งนะถึง stat มันจะกากนี่หว่า อ๋ออันนี้ New Moon ใส่อยู่ขอปลดแล้วกันนะ ที่ผมอยากโละอ่ะ Super Moon เดี๋ยว New Moon กับ Super Moon ตัวไหน skin ไหนวะ New Moon อ๋อ New Moon Super Moon Super Moon ตัวนี้ปะ ใช่เดี๋ยวนะ อันนี้ทัชแคนปะเพิ่มวิว ใช่ผมก็ถอดเกียร์ออกด้วยโอ้ my god เฮ้ยเอาเวกอ๋อเขาแยกมาหน้านี้ไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้โอเคโอเค เมนูทำเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ กดเอาเวกได้เลย50อันเองอะ ตอนนี้ผมใจจริงนะอยากลอง เวสเปอร์ตอนว่ะแต่ว่าคือ ด้วยดาวตัวละครแล้วนะ ต้องมาดูถึงดาวตัวละครตัวนี้มีถึง2ดาวนะครับผมเปิดขั้นให้เป็น SSR แล้วด้วยให้โอกาสน้องนะ แต่จริงๆน้องเป็นสายซับนะเอาแท้งเอาฮิวใส่ให้ก็คงจะดีเนาะ โหแล้วสร้อยกูก็มีน้อยเหลือเกินนะใส่นี้ไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย อันนี้อะไรครัช ใจหัวใจใจ2อันป้องกัน โอ้โหแล้วกูโละทิ้งหมดแล้วเอานี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เอาครัชให้น้องแล้วกัน เอ๊ะไหนวะ ทำไมมีแต่ stat อ่ะ อ๋อนี่ โอเค คือนิวมูนเนี่ยเป็นตัวที่โกงนะครับคือมันเร่งเรียกว่าไงเร่งเวลาได้มันโกงจัด เนี่ยไอเนี่ยเร่งเวลา โอ้ต่อไปบวก 40% ไงดีวะทัชเคเลยดีปะ ของพอเงินมี แต่ตัวไว้ตัวตอนก็อยากเล่น ที่ช่างมาแล้วกันครับเดี๋ยวมาคิดทีหลัง โอเคครับทุกคนใครที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์นะครับถ้าใจดีลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ